นโยบายที่สอง พรรคพลังธรรม จะออกโฉนดที่ดิน ทั่วประเทศ ภายในเวลา สี่ ปี เราจะเริ่มต้นด้วยการที่จะให้รัฐ กำหนดพื้นที่ป่าที่ชัดเจนด้วยระบบแผนที่เดียวกันจากทุกหน่วยงานของรัฐ จากนั้น พื้นที่นอกเหนือจากเขตป่าที่รัฐกันไว้แล้ว และมีประชาชนทำกินอยู่แล้ว รัฐก็จะดำเนินการออกโฉนดที่ดินให้ ทั่วประเทศภายใน สี่ ปีให้แล้วเสร็จ ซึ่งประมาณการว่าน่าจะ หนึ่ง ล้านกว่าแปลง ไม่ว่าพื้นที่นั้นจะเป็นสปก. สี่ศูนย์หนึ่ง หรือที่ราชพัสดุเราก็จะจัดสรรให้ประชาชนออกโฉนดที่ดินหมด ขณะเดียวกัน บางพื้นที่ อาจจะต้องมีการสลักหลังที่โฉนดที่ออก ที่จะห้ามซื้อขายในเวลา ห้าถึงสิบห้า ปี เพื่ออะไร เพื่อป้องกันไม่ให้ ประชาชนที่ได้โฉนดที่ดิน พอได้ปั๊บแล้วขายทันที แล้วก็ไปรุกป่าใหม่